สวัสดีนานานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีรอกมาให้ดูหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ เอามาเอาไว้เผื่อมีคนกำลังเล็งรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ เจ้า Garuda LT นะครับ นี่ให้ดูกัน ตัวนี้เบอร์สองพันห้าเขาจะใส่แขนคู่มาให้เลยนะครับ สีแบบนี้ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าสีอะไรเหมือนกันครับ แต่ว่าสีสวยมากเลยนะครับ เวลาโดนแดดก็สีจะสดขึ้นนะครับ ก็ สวยๆ มีเหลือบๆทั้งตัวเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแม็กซิลด้วยนะครับ ลูกปืนกันน้ำเค็มด้วยนะครับ แล้วก็เบรกให้มาสิบกิโลเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากรัม เบามากนะครับ ถ้าใครที่แบบว่า เอาไว้จะอยากเอาไว้ตกปลาช่อน แนะนำเบอร์พันนะครับ เบอร์สองพันห้าก็ได้ครับ ก็จะได้แขนคู่ ถ้าเป็นเบอร์พันก็ยังไม่ใส่แขนคู่มาให้นะครับ เบอร์พันน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ เบรกให้มาห้ากิโล แต่ว่าวันนี้ ผมซื้อสองเบอร์สองพันห้ามานะครับ ก็จะพูดแค่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาไว้เล่นกระพงนะครับ จริงๆเบอร์พันก็เล่นได้นะครับ เอาไว้ตกหมึกด้วยผมก็เลยเอาเบอร์นี้มา เบรกหนักมากนะครับ เบรกสิบกิโล โอ้โห หนักจริงๆนะครับ เสียงปรับเบรกนะวันนี้ แล้วก็ เสียงสปูลนะครับ เวลาปลาวิ่งออกไป เสียงบาดใจมากครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ